อ่ะกล้วยไว้ให้คุณซาเหยียบแล้วเธอเหยียบทำไมวะ
อาวุธ
โอ้ยบินบิน
เออ โอ้
บินบินเลย มานี่มานี่ อ้า
กล้วย
ต้องระเบิดแล้วนั่นน่ะ
นั่นไงอยู่ข้างใน
โอ้ยไม้ไม้ไม้ มากระทะลง โอ้ย
โอ้มีคนแคมป์
เอ้ย
ไง
อ้าวลวกอย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้น
ยูตาไปยิงมันใหญ่มันขึ้น
ยิงมันยิงมันยิง
ฮะ
ยิงมัน
มันยิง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 มัน
ผมขอโทษใจเย็นๆใจเย็นๆ
อย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้น
เฮ้ยเรายืนเราจะเพิ่งต่อยกันเริ่มต้นได้ไหมยืนแนะนำตัวกันหน่อยก่อนได้ไหมไอ้เมื่อกี้มันมั่วซั่วไปอ่ะขออีกที
โอเค
<laughs> เราแนะนำตัวกันไปได้ไหมเมื่อกี้มันมั่วกันไป
อ่าได้ได้ฮะ
ต่อยนะ
โอเล
Ookami เอาอาวุธลง
อาวุธลง
เอาวุธลบ
ไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้นวางวางวาง
วุธ
วาง
วุธ
เอา เอา ขี้โกง
โดนหลอก
ขี้โกง
เอาเอา
เอาซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายหรือกลางไปขวาไปซ้าย
เอาซ้ายไปขวาได้ค่ะโอเค
แล้วซ้ายทางไหนอะซ้ายลุงหรือซ้ายซ้ายคุณอะ
ไป
โอ Ookami แล้ว
เอาคนที่ skin เท่ที่สุดก่อนเลยฮะ
อ่า skin เท่เหรอครับ
ก็ไอ้คนนี้แหละ
อุ้ย
แหม่แม่นเชียวฝักจอกฝักจอกฝักจอก
อาจารย์อก็ชื่อ Ookami ยูชาเป็นหมาป่าพ่อครัวตอนนี้ งดอาชีพผู้กล้าชั่วคราวเพราะว่าตะมานหายไปไหนไม่รู้นะฮะยังไงก็ฝากอ่า
อ่า
stream ทาง Twitch นะไงก็ฝากตัวนะฮะ
ผม Ichibal เซนะคะหรือเรียกสั้นๆว่าอิจิก็ได้นะคะผมเป็นสตรีมเมอร์สายวาดรูปเป็นหลักนะคะแล้วก็มีนานๆนานๆทีเล่นเกมด้วยนะคะและแน่นอนครับผมเป็นแมวแท้แมวจริงแมวแท้แมวร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้พูดเลยไม่รู้เรื่องเพราะผมเมาแล้วครับโอเคครับคนต่อไป
เย
สวัสดีนะ ชื่อเรียวจี้นะ อยู่ช่องทาง YouTube นะ เป็นวีสายวาดรูปจ้า ถึงจะเล่นเกมหนักมากไม่รู้กี่อันแล้ว
เออ
<laughs> วันๆจะ stream เกม
<laughs>
เอ้ย
อ่าครับฝากช่อง SK The Zero ด้วยนะฮะก็ผมชื่อ เอส เค นะฮะเรียกมาเข้ามาก็มาทักว่า Zero กับ เอส เค นะฮะอย่าทัก ซี ดี เอส ไอสองคนนี้ มันทักบ่อย
อะไรวะ
อ่าครับผม Salizius ครับผมครับก็หรือเรียกกันว่าลุงก็ได้นะครับเออ ไม่ไอ้ ครับหรือเรียกว่าลุงก็ได้ครับปกติก็จะวาดรูปนะครับผมมีเล่นเกมบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะฮะแล้วก็มีพอดแคสต์เกี่ยวกับอ่าพอดแคสต์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับผมทุกวันพฤหัสนะครับผมฮะเพราะฉะนั้นก็เข้ามาแวะเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้นะเฮ้ยนิ่งๆกันหน่อยนะ <laughs> นี่นะนี่นะเออ แจ้งว่า
ใต้ทะเลลึกยังมีแสงสว่างโอ้ยมังกรทอง
เฮ้ยวัด
อือ
อ้ว ลุงวัฒาอ้ว
วัดท่า
นี่วันนี้มีอาวุธร้าย
วัด
ทำไมเหมือนเดจาวู
เฮ้ยอือหวัดอะไรหวัดอะไรหวัดกินเปล่าลุง
วัดเออดี วัดใหญ่อ้ายยาเฮียแมวทำอะไร โอ้ยแมวหมาลุมโอ้ย
อาวุธที่มี damage แรงที่สุด อือ
เออ
อือ
ไม่ไม่โดนหรอกเดียดไม่โดน
จิมมี่
เอาไปด้วยกันเลยเมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้ยโยนใจด้วย
ทุกคน
โยนโยนใจด้วยกัน
อื อ
อันตราย โหดโคตรอันตราย
มังกร ทอง ทองอารามทองอาราม ทองเอาไม่โดน โอ้ย
นี่แน่ลงไป ลงไปนั่นโอ้ยอย่าอย่าเฮ้ยยูชามีวัฒาหนีแล้วหนีทุกคนหนี
วันนี้มีอาวุธร้าย
อะไรนะว่าที่สามเมื่อกี้มีอะไรนะ
มีวัฒา
Sniper อีริส Sniper อีริส
ไอ้เด็ก
โอ้ my god
โอ้ยแขนติดแขนติดหางติดเออ
ลุงผมช่วยเอง
ขอบใจมากซีเดียส ลูกภูมิใจในตัวซีเดียสขอบคุณมาก ไอ้ยูชาสงบศึกแมวจะฆ่าเราทั้งคู่
นั่นดิ
อ้าว
เอา เดี๋ยวไม่โอเคต่อยกันไปนะ อ้าหมดแรงเออ
Bye, have a great time.
ไอ้โอคามิ
อะไรป่ะ ชิบหายแล้วอย่าไป อย่าไป ไม่นะใครก็ได้ ใครก็ได้ มาได้จ้า อ้าว
ทำไมเราตายอ่ะ
อ้าวชนะเฉยงง
เอ้าทำไม
เหมือนเมื่อกี้เลยเหมือนเมื่อกี้เลย
เอ้า ทำไมวะไม่เข้าใจ
ไอ้ จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้รู้นะใครยิงอันนี้นะรู้นะใครยิงเพราะมีอยู่คนเดียว
เดี๋ยวจิ้วอยู่คนเดียว
เอ้ยล่วงล่วงล่วงรีบปีนก่อนที่มังกรจะยิง
เออ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง ฉันจะไม่อยากตาย ผมยังต้องมีชีวิต
เออ เออปวดนิ้วไป
ถ้าตายไปจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ยังไง
มีที่ไหนอ่ะ
มีแล้วเหรอ
ไม่มี มีในฝัน ว้ายล่วง
มาฉันมีอะไรจะให้พวกแก
เออ
ชิบหายแล้ว
เอ้า
อ้าว
เขาลากไปด้วยกัน
อ้าว
เอ้ยกล้วย
ลืม
คุณอิจิปล่อยให้ผมชนะเถอะ
เราไปด้วยกันนี่เราไปด้วยกันนี่คุณ
อ่า ไปด้วยกันเอาไปด้วยกันสักกัน
ไปด้วยกันอ้าวมัน
อ้าว
เอาทำไมผมไม่ไหวอ่ะทำไมผมไม่ไหวเหือ
อ้าวอีจีได้อีจีได้
ชนะแบบงู
ต้องโจมตี
ยาเทียบ
ดำก่อนดำก่อน
สีดำไปไหนแล้วอ่ะ
ไหนไม่มีสีดำอะไร
ล่วงไปแล้ว ล่วงไปแล้ว
คุณพูดอะไร
ล่วงไปแล้วล่วงล่วงล่วงปล่อยปล่อย
ปล่อยสีดำคนเดียวกันนะ
ปล่อย ปล่อยปล่อยผมไป
สีดำมาชนะ
เขาปล่อยแล้วไอ้คุณ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ยกระสุนกระสุน
โอ้ ยลงลงลง
โอ้ยตายเลย
แน่
ไม่ไม่เอา
ไอ้ไข่ปลาก้อนนี่ ก้อนทองมา
โอรา
เออเออเออโอลาโอลาโอลาเรียกชื่อโอรา
โอรา โอรา อะเฮือกอะ
เอา
โอ้โฮ
อะเฮือกอะเฮือก อะเฮือกอะฮืออะฮืออะฮือ
ไม่ ตาย โอ้ ตายแล้ว
อะคือหวาคือหวาปล่อยได้ไหม
ตาย เลย
อะเฮือ
เลย
เอือตายเลย
เออตายมาก่อนได้ ไอ
เชื่อว่าถ้าคนที่ขึ้นจากตรงนั้นน่ะจะต้องโดนกล้วยสักคน
้ เดียว เดียว
อะไร
นั่นมานั่นอีจีจะ
อุ๊ยทอง
เดียว
อุ๊ยกล้วยอุ๊ยบานาน่า
โอ้ยกล้วย
โอ๊ย บานาน่า อุ๊ย มัน
เบื่อกล้วย
เออโอเค
บานาน่า
เออ
บานาน่า
ไม่เดียว
ไอ้ยกล้วยทำไมมาอยู่ตรงนี้
เออ
ทำไมถึงมีกล้วยอยู่ตรงนี้
มี มีกราปูฮัสโด
บ้านพี่อยู่ฝั่งตรงนู้นบ้านน้องอยู่ฝั่งตรงนี้ เอือ
เออ
อย่าขึ้นมา
อย่าขึ้นมา
เฮ้ยแมวชนะแมว
แมวชนะ
น่าเกลียดมาก
ฉันได้กลิ่นชัยชนะอันหอมหวาน โอ๊ะ ชัยชนะนี่มันง่ายจังเลยนะ พวกคุณว่ามา
อุ้ยมันไส้เหรอ จุ่มมันไส้
<laughs>
นี่แน่ นี่แน่
โอ้ตายแล้ว
โอ้ย
มีแต่ แต่ละคนมีอาวุธ
โอ้ยบินบิน
เออ โอ้ย
บิน บินเลยบินได้
ทำไมคุณได้เคเหยียบกล้วยแล้วมันบินไกลจัง
ก็มีพลั่ว
ลุง
ลบลบเร็ว
ไปจัดการเขาก่อน
เออ เออ
<laughs> โอ้ ตายแล้ว
เฮ้ย
ถีบ
อย่า อย่า
ทำไมคนมังกรตัวนี้ศักดิ์สิทธิ์จังถีบไม่โดนเลยมีตัวตนปะวะ
ไม่ขนามือพี่เลย
วัดไหนเนี่ยวัดไหนเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
ไอ้กล้วย
เอาลื่นด้วยอีกเอา เอาอีจี เป็นฟ้าไปแล้ว
อ้าวอยู่ดีๆก็ล่วงกันนะ เย้ เอามือเอามาเอามาไม่ให้เพื่อนว่าที่เขาเขาเอออาวุธใหญ่อาวุธใหญ่อาวุธใหญ่
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก็มีมีกระทะ สอง สองเร็วครับพี่
กระทะเอาไว้ทำอาหารเอามาเล่นได้ยังไง กลับไปทำกับข้าว อย่าเอาของอุปกรณ์มาเล่น
เก็บมาก่อนเฮ้ยเดียดได้สองแล้วเอาลื่นกล้วย
บานาน่า
ยายา
เฮ้อล่ะโอ้ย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 อาวุธระยะไกล
เดีย
อะไร
ไอ้ยูจ้า
ยา
ยูจ้า
ยังยัง
อย่ามาจ้องกันอย่างนี้
คุณเรียกยืนนิ่งๆดิเดี๋ยวผมช่วย
อ้า
หายไปแล้ว
โอ้ยไอ้ยูยูจ้า
เฮ้ยมีคน sniper มีคน sniper นั่นไง
แล้วใครยิงหัวฉันเนี่ย
เหตุจอด
แมวได้
เฮียชน
แมว sniper โอ้ยมังกรอย่าอย่าอย่าเดียด
ขอขอตีขอตีจีให้ตายเดี๋ยว
เอื้อ
ผมจะกำจัดมังกรดำตัวนั้นเอง
คุณไม่เอานะ
โอ้ เรียบร้อยมังกรดำไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ยจะ
มังกร
ระเบิด
ไปแล้ว
ต้องระเบิดแล้วมันนั่นน่ะ
นั่นไงอยู่ข้างใน
โอ้ยไม้ไม้ไม้ มากระทะลง โอ้ย
お前はもう死んでいる。何？
โอ้ยโอ้โห ออกไป
ไปเลยซีโร่แบบบินได้
โอ้ยระเบิด
เอ้ย
ไม่กลัว
ขวาว่างขวาว่างขวาว่าง
ว้าว่างใช่
โยนไกลไป
โอ้ยกล้วย
วิ่งกล้วย
ด้วย
พอแล้วกับกล้วยเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
บานาน่า
โอ้ยไม้
ไม้
ไม้
มีแต่คนโยนกล้วยให้ซีเดียสนะเนี่ย
ไม้ โยนที่อื่นบ้างเหรอ โยนมาทำไมทางนี้ อือ
โอ้ย
ไอซีซีเดียสดูขาดสารอาหารไงเราเลยโยนกล้วยไปให้
โอ้ยโดนไม้กระแทกเอารถทับชิบหายแล้วรถทับรถทับ
ปล่อยไว้ปล่อยไว้อยู่จ้าปล่อยไว้ดำหน้าเราวิ่งนำหน้าเราวิ่งนำหน้า
ชิบหายชิบหายช่วยด้ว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 ย รถทับ
โอ้ย
รถทับ
เดี๋ยว
ตายได้อุบาทมาก
พอแล้วแมวเลิกชนะได้แล้วให้คนอื่นบ้าง
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แมวเขาแค่มีชีวิต
พูดสิว่าอยากมีชีวิต
ผมก็แค่อยากมีชีวิต
ไม่ต้องมีชีวิตแล้วมีเก้าชีวิตทำไม
โอ้โห
เป็นแมวเก้าชีวิตเหรอ
ใจ
อยู่ข้างบนเอาไว้ฉันยาเย่
ซีโร่ได้
เย่
อะไรนะ
ฮะ ชี้เออใช่ชี้
ชี้อะไรฮะชี้อะไรชี้อะไร ชี้อะไรฮะเดี๋ยวชี้โอ้
นี่แน่
ยโอ้
ไปจีลง
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นมาก่อน
ไปดู
ไปเยียดล่วงเหรอ
หมัด หมัดมังกรทอง
โอ้โห โอ้ตายละ
อ้าวโอ้โหมังกรดำ
โอ้ย
มันเห็นใครล่วงไป
สงบศึกนะสงบศึก
เขา นี่จะทำทำสุกเลยจะฆ่าผม
สงบศึกสงบศึก
สงบศึก
ใช่เรา
สงบศึก
เป็นสาย สงบศึก
เอ้ายังจะเล่นกล้วยกลางอากาศอีกเหรอ
โอเค
เจ็บ
รออยู่ยังเล่นกล้วย
คนบ้าอะไรเลื่อนกล้วยกลางอากาศ
อ้าว มา
เอ้ยอย่างก
ใคร
แบ่งกันมั่ง โอ้ย
นั่นไง
โอ้ยโดนทับ ทำไมฉันต้องเป็นกระสอบทรายด่านนี้เนี่ย
จัดการมันอยู่จ้ะ
โดนจี้จุดแน่
อ้า
โดนมังกรทอง
อุ้ยอุ้ยเกือบ
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยไปยูชะไป
ไอ้ขึ้น
มา
This is power Power
ไม่นะคุณริวจิ
ไอ้
Power
ไอเดีย
ฉันจะแพ้ไม่
ได้ลุง
ได้ ฉันจะแพ้ไม่ได้
ลาก่อนลุง
ไม่
ลุงไปสิออกไป
โอ้ยกล้วยกล้วย
ออกไปลุงอ่ะลุงไม่ควรอยู่บนพื้นที่นี้เพราะผมต้องชนะเข้าใจไหม
ไม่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 
ใช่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 
แต่ถ้าคุณมุนไม่ก่อคุณจะตาย
ตายด้วยกันเลยแหละตัดสินกันไปเลย ตายด้วยกันเลยแหละตัดสินกัน ถึงไหนถึงกันคิดนี่คูบัสเตอร์
อ้าว คิดกูบัสเตอร์โอ้ยเดียดได้
ยาฮู เย้
โอ้ยเกือบแล้ว
คิดนี่คูบัสเตอร์ เอาใครลากมาเนี่ย
นี่ไงนี่ไง
ข้าได้อยู่สูงกว่าพวกเจ้า
ใครก็ได้ต่อยหน้าจีทีดิ
ลุงผมอยู่สูงกว่าอยู่สูงกว่า
ไอ้ทำไมมันขึ้นไปข้างบนได้อะ
มันทำบัก
ไม่ไม่ปีนปีนกดปีนอ่ะกดปีนปีนมาทุกที โอ๊ยไม่ได้ปีน
ไฟ
ยาแมวยา
ลุงลุง
นี่เออ เฮ้ยเดี๋ยว อยู่จากก่อนนานมากเลย
ฮะมันยังอยู่อีกเหรอ
เฮ้ยยังอยู่อ่ะยังอยู่ยังอยู่
ไม่หมดด้วย
ยังอยู่ยังอยู่ จะเล่น อ๋อ แกว่งไป แกว่งไป
ไอ้ก็ได้จีลงไปทีมันชนะเยอะแล้วอ้าวไม่
เฮ้ยมันวัฒามัน
โอ้ ชั่ว
โดนเต็มมัน
วัดถา วัดถา
ก่อนนี้มีอาวุธร้าย
วัดถาวัดถา
โดนโดนฟาดจุกกันตุยแน่เลย
วัดถาวัดถาวัดถา
เออ
วัดถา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 
โอ้ยกระเด็นตก
วัดถา วัดถาวัดถาวัดถา
เดี๋ยวยูชายูชาต้องดูสถานการณ์
ชิบหายชิบหายวัดถาล่วงวัดถาล่วง
เฮ้ย
จะล่วงจะล่วง
อ้าวอัวเอือ โอ้
มังกรจะมายุ่งโอ้ย มังกรเอาอะไร
ไม่ไม่โดน
ได้มังกร ถึงเวลาล้างแค้นเอาผิดคน ไอ้
ดึงลงไปเลยดึงลงไป
ได้เลยได้เลยไอคนเนี้ยไป ไป ไป
แมวแท้แมวร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณยูฉาบเกาะไม้สิไม่ใช่เกาะ ไม่ใช่เกาะผม มานี่มานี่
กล้วย โอ้เป็นกล้วยที่สวยมาก
ตอนเลย
เอาโอกามิได้ เฮ้ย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 มันมี lightsaber เออ
เออ อย่ายุ่งผมจะฆ่าลุง
ตายแล้ว
เออ แต่ถ้าหลอกขนาดนั้นแปะไม่ขึ้นแล้ว
โอ้โฮ จะแคมขนาดนี้
ถ้าหลอกขนาดนั้นไม่ขึ้นแล้วรอแข็งเลย
เออโอเคเออผมไปแล้ว
โอ๊ย แข็งแล้ว
ไป
ไหนรายต่อไปจะเป็นใครนะ จะเป็นใครนะ
มึงเดินไปหามังกร
เป็นใคร
ขอแม่นๆ
แสดงว่าใช่แน่นอน
เป็นใครดีนะ
ลุงขอแม่น
ไอเดีย
ไม่
ใครดี
ไอเดีย
ใครดี
ไอเดีย
ไม่แม่น
อะไร
โอ้ มีคนแคมป์
เอ้ย
ไง
อ้าวลวกอย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้น
ยูตาไปยิงมันใหญ่มันขึ้น
ยิงมันยิงมันยิง
ฮะ
ยิงมัน
มันยิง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 มัน
ผมขอโทษใจเย็นๆใจเย็นๆ
อย่าให้มันขึ้นอย่าให้มันขึ้น
ใจเย็น
โอเค
เอื้อ
นี่เลย อ้าว โอ้ยลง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 
มันเป็นงืองัก
โอ้ย
งืองักมันเอา
เดี๋ยวขอบคุณมากขอบคุณบานาน่า
อุ๊ย บานาน่า
มันน่าน่า
กล้วยกล้วย กล้วยอันเดิมเหยียบซ้ำ สองสาม รอบได้เลยเหรอ?
อือ
ไอเดียมันเป็นอย่างนั้นอะ
โอ้ย
นึกว่าเหยียบ เหยียบแล้วใช้ ใช้ไปเลยนะ
อย่าอย่าจะวีชีวิต
งือโอ้ ย
จะวีชีวิต
เฮ้ย
จะวีชีวิตเออ
อุ๊ย
เฮ้ย
ไม่ โอกาสอยู่ใกล้แค่เอื้อม
เป็นอะไรกับกล้วยเนี่ยฉัน